นอกเหนือไปจากนั้นค่ะงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่หกครั้งนี้นะคะซึ่งเราก็จะมี นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนะคะเป็นผู้ที่จะ ให้ความรู้แล้วก็ให้แนวคิดรวมไปถึงวัตถุประสงค์นะคะในการจัดงานครั้งนี้ค่ะซึ่งเราจะไปร่วมพูดคุยกับท่านนะคะก็ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอพลเดชค่ะ
ครับ ฮะสวัสดีครับครับ
ค่ะ
อะไรครับ
ค่ะ
ครับ
งานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่หกครั้งนี้เนี่ย
ครับ
จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่หกแล้วก่อนอื่นต้องสอบถามว่า วัตถุประสงค์แล้วก็แนวคิดในการจัดงานยังคงเหมือนเดิมในแต่ละครั้งที่ผ่านมาด้วยไหมคะ
คือการ จัดงานสมัชชา มันคือการประชุมใหญ่นะครับประจำปีนะฮะคือไม่ได้จัดกันบ่อยนะอย่างของเราสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติเนี่ยก็จัดปีเว้นปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือสองปีครั้งเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกการจัดประชุมแต่ละครั้งนั้นเนี่ย เครือข่ายที่ทำงานเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรม ในมิติต่างๆอยู่ทั่วประเทศนะครับในจังหวัดต่างๆทั้งหลายตามองค์กรภาคีต่างๆเนี่ยก็จะมาชุมนุมกัน
ค่ะ
ในการชุมนุมกันแต่แต่ละครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีประเด็น ประเด็นที่จะเอามา ติดตามเอามาถกเถียงเอามาหาข้อสรุปหรือหาข้อมติบางอย่างที่เราจะไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ในคราวนี้เนี่ยก็เป็นการ จัดใน ในประเด็นที่เรียกว่าสร้างชาติสร้างไทย สร้างใจซื่อตรง
ค่ะ
อันนี้เน้นในเรื่องของคุณธรรมความซื่อตรงเป็นการต่อเนื่องจากคราวที่แล้วครั้งที่ห้านะครับ
ค่ะ
คุณธรรมความซื่อตรงเนี่ยเราได้มีการเครือข่ายได้มีการจัดทำแผน ยุทธศาสตร์ ส่งเสริมความซื่อตรงแห่งชาตินะครับเป็นแผนห้าปีอันนี้ผ่านมาแล้วครึ่งทางคือสองปีกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีการมาทบทวนกันว่า ในช่วงสามปีที่เหลือเนี่ยมันควรจะมีการปรับอะไรไหมอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็มีการจะมีการพิจารณากันนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้นเนี่ยเมื่อมามาพบปะกันแล้วเนี่ยจะมีการ รายงาน สถานการณ์คือเป็นการจับชีพจรหรือจับกระแสการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในสังคมไทยเนี่ยว่า มันมีอะไรบ้างที่มันเป็น แนวโน้มในทางบวกในทางดีขึ้น อะไรบ้างแนวโน้มในทางที่เสื่อมลงต่างๆทั้งหลายนะฮะแล้วก็เครือข่ายเนี่ย มีข้อสังเกตมีส่วนร่วมในการระดมความคิดกันอย่างไรอันนี้ก็จะได้มีการเปิดประเด็นในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ไอ้ไอ้คุณด้านด้านคุณธรรมนะฮะก่อนที่จะนำไปสู่ว่าแล้วเราจะทำอะไรกันนะฮะในช่วงต่อๆไปนะครับ
ค่ะ ซึ่งในการ ประชุมครั้งนี้นี่นะคะคุณหมอคะเราจะมีองค์กรภาค ภาคีเครือข่ายแล้วก็ที่จะรวม กันทั้งหมดครั้งนี้เนี่ย
ใช่ครับ ภาคีเครือข่ายตอนนี้เนี่ยที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันในคราวนี้เนี่ยนะครับมีประมาณสัก
มีทั้งหมด
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องค์กรนะฮะ
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยครั้งที่ห้าเนี่ยมี ยี่สิบสอง องค์กรคราวนี้ก็เพิ่มมาแต่ว่ามีเครือข่ายย่อยๆที่เป็นองค์กรภาคีเนี่ยอีกหนึ่งร้อยสิบสามองค์กร ในเจ็ดเครือข่ายเนี่ยจะเข้ามาร่วมงานคราวนี้ด้วยแล้วก็เขาจะขอเป็นเจ้าภาพในการจัดคราวหน้า หมายถึงว่าเจ้าภาพในการจัดคราวหน้านั้นเนี่ยจะ มีพิธีลงนามความร่วมมือกันในคราวนี้นะฮะว่าจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยประมาณร้อยกว่าองค์กรครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมการขยายตัวของเครือข่ายที่ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณธรรมความซื่อตรงในสังคมไทยนะครับ
อืม ค่ะและกลุ่มต่างๆก็ยังแบ่งแบ่งแยกแบ่งย่อยเป็นกลุ่มเครือข่ายเจ็ดกลุ่มอีกด้วยใช่ไหมคะ
ครับกลุ่มเครือข่ายต่างๆมีมีการทำงานเนี่ยตามยุทธศาสตร์จะมีอยู่เจ็ดกลุ่มนะฮะความจริง
ค่ะ
เจ็ดยุทธศาสตร์นั้นก็มาเจ็ดเจ็ดเครือข่ายนี่แหละครับก็มีทางด้านของพวกการศึกษาทางด้านชุมชน
อ๋อ ค่ะ
ทางด้านธุรกิจนะฮะทางด้าน นักการเมืองทางด้านราชการพวกนี้ฮะอันนี้ก็มีทางด้านศาสนาอย่างเงี้ยฮะเป็นเครือข่ายทางด้านสื่อมวลชนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นเครือข่ายแต่ละเครือข่ายที่เขาทำการรณรงค์ในในคุณธรรมความซื่อตรงเนี่ยในในวงการของเขาอยู่แล้วนะฮะครับ
ค่ะจากเครือข่ายทั้งหมดเจ็ดกลุ่มแล้วก็จากภาค ภาคภาคีเครือข่ายด้วยเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดเป็นเวทีเสวนาแล้วก็เป็นปาฐกถาที่จะ
ครับ
ชวนคุณฟังไปติดตามกันเป็นปาฐกถาพิเศษเห็นว่า
ในคราวนี้เนี่ยในงานสองวันเนี่ยก็จะมี
มีหลายครั้งใช่ไหมคะ
เวทีวิชาการที่ของเจ็ดเครือข่ายเนี่ยนะฮะมันทั้งหมดสิบสอง
ค่ะ
สิบสองเวที เป็นเวทีที่เขาเปิดประเด็นในทางวิชาการนะครับว่า อย่างเช่นเรื่องของ คุณธรรมอาเซียน เพราะตอนนี้กระแสเรื่องของ การร่วมเป็นอาเซียนเนี่ยก็เป็นกระแสที่อยู่ในความสนใจนะครับเราก็คิดว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมัชชาคุณธรรมของเราเนี่ย ยุคต่อๆไปเนี่ยอาจจะเป็นสองปีข้างหน้าหรือหรือสี่ปีข้างหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีสมัชชาที่ขยายไปสู่สมัชชาในของระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปาฐกถาพิเศษครั้งนี้เนี่ยจะมีในหัวข้อ ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มี เราได้เชิญท่านสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของนี่แหละครับอาเซียนนะฮะเรื่องของหลักคุณธรรมเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือในการรวม คืออาเซียนเนี่ยมีเสาหลักอยู่สามเสาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางด้านความมั่นคงทางด้านการเมืองใช่ไหมครับแล้วก็ทางด้าน เศรษฐกิจนะครับแล้วก็ด้านที่จะพูดกันยังไม่มากนักเนี่ยคือด้าน วัฒนธรรมนะครับเรื่องของคุณธรรมก็อยู่ในส่วนนี้แหละครับดังนั้นสิ่งที่เราเชิญ คุณสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยมาพูดเนี่ยก็ก็เจตนาก็คือว่าอยากให้สมัชชาเราเนี่ยได้ได้มีมุมมองที่กว้างออกไปนะครับว่าบทบาทของเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย เรื่องของ วัฒนธรรมเรื่องสังคมเนี่ยมีบทบาทสำคัญ ต่อความความอยู่ความเป็นอยู่หรือว่าอนาคตของอาเซียนนะครับที่เรากำลังฮือฮากันอยู่เนี่ยว่ามิตินี้เนี่ยเป็นมิติที่มีความสำคัญ คราวนี้เนี่ยเราได้เชิญท่านทูตตัวแทนทูตของสิบประเทศอาเซียนเนี่ยนะฮะเข้ามาร่วมในกิจกรรม สมัชชาของเราด้วยนะครับ
ค่ะ จากจากทุกประเทศเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะ ทีนี้จะเรียนสอบถาม คุณหมอเพิ่มเติมนะคะว่าในการจัดงานครั้งนี้นี่นะคะก็จะจัดขึ้นด้วยกันทั้งหมดสองวันใช่ไหมคะยี่สิบห้า
ครับ ครับสองวันครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกกรกฎาคมครับ
ค่ะที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
อะไรนะฮะ
ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
อ๋อจัดที่อิมแพคเมืองทองธานีครับจัดที่อิมแพคเมืองทองธานีครับงานก็จะมีทั้งวัน
ค่ะ
ทั้งวันนะครับก็จะมีงานทั้งในส่วนที่เป็นพิธีการงานพิธีการก็มีพิธีเปิดมีอะไรต่างๆ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เรามีการประกาศรางวัลคุณธรรมแห่งชาตินะครับรางวัลคุณธรรมแห่งชาติมีประเภทบุคคลประเภทองค์กรและก็ประเภทโครงการทั้งนี้เนี่ยมีกระบวนการที่จะไป ค้นหาคนที่มี เป็นต้นแบบหรือว่า เป็นแบบอย่างนะครับรวมทั้งองค์กรและก็ทั้งโครงการที่เป็นแบบอย่างนะครับ ยี่สิบเก้ารางวัลนะครับจะเป็นการประกาศครั้งแรกแล้วก็ต่อไปเนี่ยทุกครั้งที่มีการจัดสมัชชาคุณธรรมเนี่ยเราจะมีการประกาศรางวัล
ค่ะ
ทุกครั้งเป็นที่ว่าเป็นภารกิจประจำอันหนึ่งของงานสมัชชาคุณธรรมที่จะยกย่องให้กำลังใจคนที่ทำความดีแล้วก็ให้เป็น ต้นแบบหรือตัวอย่าง ที่มีชีวิตจริงนะฮะที่ให้สังคมให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้ศึกษา ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะมีเวทีทางวิชาการที่ว่าไปแล้วนะครับจะมีประมาณสิบสองเวทีนะฮะของเจ็ดเครือข่ายเนี่ยจะมีการจัดประชุมตามห้องต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างนั้นเนี่ยก็ แต่ละเครือข่ายก็จะมีประเด็นหนึ่งของสภาพัฒนาการเมืองเนี่ยเขาก็จะเสนอประเด็นว่าไอ้การเมืองเนี่ย การเมืองในสภานั้นเนี่ยในการเมืองในระบบตัวแทนนั้นเนี่ยมันจะมีคุณธรรมจริยธรรมได้จริงหรือประมาณนี้นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าใครสนใจก็เข้าไปฟังได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม นอกเหนือไปจากนั้นค่ะเอ่อจะเรียนถามคุณหมอในข้อสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
กรณีว่าถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเป็นคนที่สนใจ
อ่า
อยากจะเข้าร่วมงานนี้จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อมันมีมันมีท่านที่สนใจนะครับที่ได้รับทราบข่าวต่างๆทั้งหลายเนี่ยท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกกิจกรรมเลยนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นในกิจกรรมที่เป็นการประชุมสมัชชาซึ่งเขาจะทำการรับรองรับรองให้ร่างมติแล้วก็ร่างปฏิญญาต่างๆอันนั้นเนี่ยเขาจะสงวนเอาไว้สำหรับเฉพาะตัวแทนขององค์กรสมาชิกนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทีวิชาการเวทีใหญ่พิธีการต่างๆทั้งหลายเนี่ยท่านสามารถเข้าได้นิทรรศการและตลาดนัดคุณธรรมเนี่ยตรงนี้มีบูธต่างๆเนี่ยเกือบร้อยบูธนะฮะ
ค่ะ
ในการที่จะแสดงตัวอย่างและก็มีสาธิตมีการ demonstration เรื่องของงานโครงการคุณธรรมต่างๆของหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับทั้งภาคธุรกิจทั้งภาคการศึกษาทั้งศาสนาทั้งราชการต่างๆก็จะมาแสดงตรงนี้องค์กรภาคประชาสังคมก็มีชุมชนก็มีนะครับโรงเรียนต่างๆก็มีอันนี้ก็ท่านสามารถที่จะไป
ค่ะ
พบปะแล้วก็ ขอ เรียนรู้นะฮะ
ค่ะ
มีเอกสารมีอะไรต่างๆที่เขามีสื่อต่างๆที่เขาจะ นำมาเผยแพร่แจกจ่ายนะครับ แล้วก็ คนที่ผู้ได้รับรางวัลเนี่ยฮะคุณธรรม ในคราวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในงานนะฮะอยู่ในตลาดนัด ท่านสามารถที่จะพบปะ แล้วก็สัมภาษณ์พูดคุย
อืมค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมในการ แสดงความคิดเห็นหรือว่าการอภิปรายต่างๆของกลุ่มคนเหล่านี้อยู่ในเวทีตลาดนัดนะครับ
ค่ะ เห็นว่าจะต้องเอ่อเข้าร่วมงานนี้ต้องมีการลงทะเบียนก่อนใช่ไหมคะถึงจะเข้าร่วมงานได้
ท่านสามารถที่ไปลงทะเบียนได้หน้างานเลยนะครับ
ค่ะ
ไปที่หน้างานได้เลยนะครับ
อืม
จะมียกเว้นพวกเป็นพวกคนที่เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนขององค์กรภาคีอันนี้ก็อันนั้นเขา หมายถึงหมายหมาย มีหมายเชิญ
มีกำหนดการเชิญแล้วใช่ไหมคะอืม
มีมีเขาเรียกอะไรฮะหนังสือเชิญนะฮะเป็นที่เรียบเรียบร้อยแต่ว่า ประชาชนทั่วไปแล้วก็สมาชิกในเครือข่ายต่างๆทั้งเจ็ดเครือข่ายเนี่ยก็สามารถชวนเชิญ กันไปได้เลยนะฮะแล้วก็ไปลงทะเบียนเอาที่หน้างานครับ
ค่ะ ค่ะ
การลงทะเบียนเนี่ยก็จะทำให้ทางคณะผู้จัดงานเนี่ยสามารถอำนวยความสะดวก ในเรื่อง ในเรื่องห้องประชุมในเรื่องเอกสารในเรื่องของอาหารอาหารว่างต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็ตามอัตภาพนะฮะต้อง
ค่ะ
ลงทะเบียนตรงนั้นก็จะอำนวยความสะดวกได้ครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเรียนเชิญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะไปร่วมงานนี้งานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่หกนะคะโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับ
ครับครับ
คุณหมอพลเดชนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เพิ่มเติมในวันนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่นคือนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนะคะสำหรับประธานคณะกรรมการจัดงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่หกนะคะซึ่งงานนี้ดิฉันย้ำอีกครั้งนึงค่ะคุณผู้ฟัง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ที่ฮเก้า Impact เมืองทองธานีนะคะภายใต้แนวคิดนี้สร้างชาติสร้างไทยสร้างใจซื่อตรงค่ะคุณผู้ฟังสามารถเข้าร่วมงานนี้ได้นะคะอย่างที่คุณหมอพลเดชว่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าสามารถไปลงทะเบียนหน้างานได้หรือจะสมัครลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าร่วมงานผ่านทางเว็บไซต์นี้ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มอรัลเซ็นเตอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะหรือสามารถโทรศัพท์สอบถามได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ใครที่สนใจนะคะก็ไปร่วมแสดงพลังกันสำหรับงานนี้สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่หกค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยกิจกรรม